โอเคนะครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัดมัสยิดนะครับวันนี้นะครับผมมี ตู้ใหม่มานะครับกาชาพิกอัพนะครับ ธาตุสว่าง and ธาตุมืดนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตู้แบบว่าตู้ธาตุขาวกับธาตุมืดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นตู้ที่ผมแบบ ผมอวยอ่ะผมบอกเลยว่าผมอวยมากครับตู้นี้เสียดายนะผมอยากเปิดใน ID หลักมากๆนะแต่ผมต้องมาเปิดใน ID รองเนาะเพราะว่า ID หลักเราจะ ดองเพชรกันใหม่นะครับส่วน ID รองเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ผมสนใจและชอบมากนะตู้ขาวดำเนี่ย มา ผมจะเปิดสักสองราวแล้วกันนะครับ ประมาณ360กว่าเพชรแล้วกันโอเคไป ตัวแรกครับการันตี4ดาว1ตัวนะ
よっしゃ、行くぞ。
ขอสัก 2-3 ตัวขึ้นไปมาเปิดสวย
燃えてきた。
เปิดสวยธงอะไรวะธงแดงเหรอ ภูทองภูทอง ปึ๊บ
相手
ซันจิ เกลือเกลือ
行くぞ。
เกลือ
なんか
เกลือ
この
ยังคงเกลืออยู่
俺
โหสีให้ตัวเดียวใช่ไหมสีดาวอ่ะโอเคสายหมัด
手も足も出せねえぞ。
มาเป็น โอเด้งครับผม
切りてえのはおめえの首一つ。
โอเด้งว่าโอเด้งว่า สวย โอเคนะครับผมได้โอเด้งมานะครับหุยสวยอยู่30เพชรได้โอเด้งแจ๋วอยู่ คุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ไปกันต่อครับ
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。
โอ้โห ได้เป็นเผ่าคนยักษ์เป็นตัวนี้มานะแต่ว่าไอดีนี้มันมีแล้วไง โอเค ไปกันต่อ
よっしゃ、行くぞ。
โลนี้ก็การันตีนี่ <coughs> โอ้โหเผ่าคนยักษ์มาอีกแล้วอุ้ยสายหมัดสายหมัดสายหมัดเผ่าคนยักษ์ไป
手も足も出せねえぞ。
ตัวอะไรก็ได้ขอสีดำสวยแปซิฟิต้าสีดำ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
準備完了。
เน้นสีดำไปเลยเฮ้ยแปซิฟิต้า2ตัว หุยได้เผ่าคนยักษ์ไปเลยครับเผ่าคนยักษ์แล้วก็แปซิฟิต้าถึง2ตัวเลยนะเฮ้ย โลนี้ได้สีดำถึง3ตัวเลยหุยแจ๋ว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 บอกเลยแจ๋วมากนี่ เผ่าคนยักษ์เราเวล80เลยนะครับ เป็นไง ไปกันต่อดีกว่า โลสุดท้ายนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
ข้ามเลย โอเค เปิดราวเดียวพอแล้วพอแล้วก่อน เก็บเพชรไว้เปิด EX ดีกว่านะครับ เขียนบอกเลยว่าเป็นตู้ที่ โอเคได้เศษด้วยนะ ก็ได้เศษทั้งหมดเนี่ย50เศษเลยนะครับ ก็ได้อยู่ โอเคเปิดแค่นี้ละกัน ที่เหลือเดี๋ยวไปเปิดอีกก็ได้ หรือเปิดต่อดีนะเอาไงดีวะ เอาไงดีเดี๋ยวจะเปิดต่อดี เปิดต่อดีไหมนะ เปิดต่ออีกก็ได้ เปิดต่ออีกก็ได้
よっしゃ、行くぞ。
โอเค ไป
行くぞ。
สายวิ่งครับ
手も足も出せねえぞ。
เฮมเมโป้เนี่ยอะไรกูดูแล้วเนี่ย อุ้ยโซโลขาวได้อยู่ครับ
俺はドイツを切りゃいい。
คือตู้นี้มันคุ้มผมบอกแล้วตู้นี้มันคุ้มเปิดยังไงก็คุ้มบอกให้ ไป ครับเลย ฮะ ไปได้อะไรเลยโลนี้ ไปครับโลต่อไปการันตีแล้วนี่ครับ เราคิดว่าเราเปิดเอาเฟสไปแล้วกัน ข้ามเลยเดี๋ยวลุ้นตัวเอาสายโล่
手も足も出せねえぞ。
ตัวอะไรวะ เลลี่ครับเป็นไง คือแบบได้ตัวสีดำอะไรเงี้ยมันคุ้มอยู่แล้ว จริงๆผมอยากเปิดในดีหลักมากเลยนะเนี่ยแต่ดีหลักเราเพชรก็ไม่ค่อยจะมี ไปครับโลสุดท้าย
よっしゃ。
ป๊อปโซโลครับ ไม่เป็นไรครับเราเอาเศษไปนะ โอเคก็ได้เศษตั้ง100เศษนะครับ หลักก็ได้เศษได้อะไรด้วยคุ้มครับบอกเลยตู้เนี้ย ผมบอกแล้วเป็นตู้ที่ผมอวย มีทั้งตัวขาวดำแล้วก็ยังได้เศษอีกโอ้ยคุ้ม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  โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วดีกว่านะครับก็ไปเปิดก็ได้นะก็แนะนำอยู่นะเพราะว่า ตัวสีขาวสีดำเราก็ต้องจำเป็นเอาไปทำซับอยู่แล้วถูกปะล่ะมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกเชื่อผมดิ ครับโอเคไปละบ๊ายบายบุยบุยจุ๊บจุ๊บ จริงๆอยากเปิดในดีหลักมากเลยแม่งแต่เก็บเพชรอยู่